In that brand new Gotti, fuck a cop car. Got the club moving like a golf cart. She gon'
ฮัลโหล สวัสดีครับผม ผมชื่อตะวันนะครับผมก็วันนี้นะ ผมก็จะมาทำคลิปแนะนำตัวนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมจะมาแนะนำตัวนะ ผมชื่อตะวันนะครับผมนะ ผมอยู่ที่สุราษฎร์ธานีครับผมนะ อยู่ในจังหวัดของอำเภอ <laughs> จังหวัดพ่องอำเภอท่าชนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวผมขอฝากอะไรหน่อยนะครับ ก็ขออนุญาตฝากร้านผมหน่อยนะครับ ร้านผมก็เป็นร้านของ Tawan Channel CH นะครับ รับเติมเกม linerangers นะครับ ราคาเอื้อมถึง แล้วก็รับกลาง ID linerangers รับเช็ค ID linerangers นะครับ รับซื้อ ID ราคาร้อนนะครับ และก็รับฝากขาย ID นะครับ สามารถทักแชท Facebook ส่วนตัวหรือ Inbox Facebook ส่วนตัวผมหรือทักแชทส่งข้อความในเพจก็ได้นะครับผมก็แล้วก็จะมีอนาคตจะมีกิจกรรมแจก ID ตึงๆของ linerangers ในเพจเยอะแยะนะครับ ก็สามารถที่จะไปตามดูกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมมาแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อตะวันใช่ไหมแล้วก็อายุผมอายุ 12 นะครับ ปีนี้อายุ 13 2022 นะครับผมนะ ก็ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกม linerangers มากนะครับ เล่นตั้งแต่ตอนเป็น ไม่ใช่ตอนเป็นดิ เล่นตั้งแต่อายุประมาณ 7 ขวบได้เลยนะครับ ผมเล่นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กกระโปรงเลยนะ ตอนนั้นก็ประมาณป.1 นะครับ ก็รวมๆแล้วก็ผมเล่นมา7 ปีกับ 8 ปีแล้วเล่นตั้งแต่ป.1 เพราะว่าเห็นพี่ชายผมเล่นแล้วก็มันแบบว่าสนุกดีนะครับ ก็เลยมาเล่นดูก็ชอบนะครับ เพราะว่ามัน X กับคาเมนไรเดอร์ที่ผมชอบตอนเด็กๆด้วยนะครับ แบบมันดีมากแล้วผมก็ชอบมาสค์ไรเดอร์อะไรพวกนี้ด้วยตอนเด็กๆก็ปัจจุบันก็ไม่ได้ชอบแล้วนะครับ ชอบเป็นอนิเมะมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ประวัติของผมมีไม่เยอะนะ ก็ไม่อยากอธิบายอะไรเยอะก็ผมชื่อตะวันนี่เองนะครับ จะเรียกน้องหรือเรียกพี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ผมนะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ และคนที่ไม่ติดตามก็กดติดตามด้วยสัตว์เดี๋ยวคือแม่งนะครับ ผมก็กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมก็จะทำช่องนี้เป็นช่องของ linerangers แบบแน่นอนแล้วนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาอะไร ก็จะเป็นช่องนี้เป็นช่อง linerangers แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมและสนับสนุนผมกันด้วยนะครับผมนะและภายในภายภาคหน้า จะมีกิจกรรมการแจก ID หรือแจกของต่างๆ ที่มันเกี่ยวกับ linerangers ก็ติดตามกันไปนะครับ ผมก็ผมบอกเลยว่าผมรันวงการแล้วนะครับ ออกจากวันพีซหรือว่าปลดประจำการจากวงการวันพีซเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ฝาก channel YouTube ของ linerangers ของผม อีกช่องหนึ่งไว้ในดวงใจคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ bye ครับ ขอบคุณที่ดูจนจบ ก็อย่าลืมไปเติมกับร้านผมนะครับ ราคาเอื้อมถึงนะครับผมทั้งรับกลาง ID ทั้งเช็ค ID เกมนะครับผมเลยบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ทั้งรับเติม ruby เกม LINE Rangers นะครับสำหรับคนที่เติมไม่เป็นเนี่ยก็สามารถที่จะมาเติมกับร้านผมกันได้นะครับปลอดภัยไม่มีการ refund อย่างแน่นอนนะครับผมเติมสะอาดสะอาดเลยนะครับผมก็อย่าลืมมาเติมกับร้านผมกันด้วยนะครับผมนะราคาก็เหมือนกับตัวเกมเลยว่าสำหรับคนที่เติมไม่เป็นนะครับก็ทั้งรับการเช็ครหัสเกม linerangers นะครับผมแล้วก็รับ ID ราคาร้อยรับฝากขาย ID linerangers ไม่มีค่าฝากนะครับสำหรับวันนี้ก็ bye ครับผมเจอกันคลิปหน้า